เหตุเกิดจากผมไปไถ Lazada Shopee มาเพื่อนๆ แล้วก็ไปเจอหูฟังตัวหนึ่ง iSmart Well มันเป็นหูฟังไร้สาย และคืออะไรรู้ไหมครับ มันมี noise cancelling ด้วยครับ เขาบอกว่าชาร์จแบตครั้งหนึ่งอะอยู่ได้ 6 ชั่วโมง เฮ้ย ยังไม่พอกันน้ำด้วย แล้วที่สำคัญผมไปเจอคำนี้มาเลยงง Made in Thailand ปกติเจอแต่ Made in China นี่คือหูฟังไร้สายที่ผมไปไถใน Lazada มาเจอนะครับ 990 บาท เป็นไงเดี๋ยววันนี้มาลองแกะกล่องกันดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันด้วยนะครับ รอบที่แล้วผมไปหาของเซเว่นมารีวิวใช่ไหม Power Bank 7 แล้วแบบโหผลตอบรับดีมาก หลายๆคนแบบอยากให้พี่หยิบของแปลกๆ อะไรต่างๆ มารีวิวกัน ผมก็เลยไปเจอตัวนี้มา iSmart Well หูฟังผลิตในไทย แบรนด์คนไทย แล้วขายราคาคนไทยจริงๆ 990 บาท อันเนี้ยผมไปเจอในไปกดในไหนมาวะใน Lazada มานะครับ มันมีทั้ง Shopee Lazada เนาะ 990 บาท เขามี 3 สี มีสีดำ มีสีเขียว แล้วก็มีสีขาวนะครับ อันนี้เป็นสีขาวเนาะ ตัวที่ผมได้มา ความน่าสนใจที่วันนี้ผมไปสั่งมาแล้วมาลองเล่นกันนะครับ ก็คือจะเป็นหูฟัง True Wireless ที่มันมีระบบ ENC ระบบ ENC คืออะไร มันคือระบบที่ตัดพวกเสียงรบกวนอะไรต่างๆ เนี่ย สามารถตัดเสียงรอบข้างได้ถึง 70% นะครับ อันนี้ที่เขาเคลมเอาไว้นะ แล้วก็มันสามารถเลือกได้เป็นแบบ Single Mode กับ Twin Mode นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ชาร์จ 1 ครั้งเขาบอกว่าใช้งานได้ 6 ชั่วโมง แถมตัวเคสเนี่ยได้อีก 20 ชั่วโมงนะครับ เคสตัวนี้นะ แล้วก็เป็น premium sound เสียงบอกพรีเมียมมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ ส่วนค่า latency low latency อันนี้อาจจะไม่ได้แบบต่ำเวอร์มาก ก็อยู่ที่ประมาณ 40 millisec ก็ยังโอเครับได้นะครับ แถมมีเรื่องของการกันน้ำด้วย มาแกะกล่องลองดูดีกว่า นี่ครับ แพ็กเกจไม่ธรรมดา แต่ผมงงอย่างหนึ่ง Made in Thailand แบรนด์คนไทยมาเป็นฝรั่งกันเลยเชียวนะครับเขาบอกว่าเป็นหูฟังที่มี noise cancelling นะ เป็นรุ่น 2S Pro ตัวนี้ เปิดกล่องเลยดีกว่าครับ สีขาวดูสวยสุดแล้วที่ผมสั่งมา ชเวฟ นี่ตัวหูฟังมันจะแยกจาก body ไว้นะครับ นี่วิธีการเปิดฝาตัวนี้จะแปลกนิดนึงตรงที่เขาจะไม่ได้งัดฝาเปิดออกมานะครับ แต่เขาจะใช้วิธีการสไลด์ขึ้นนี่สไลด์ลงสไลด์ขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวเคสเพื่อเก็บหูฟังนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาตัวหูฟังใส่เข้าไปปั๊บ ฮึบ นี่ลงล็อกเสร็จปุ๊บก็ปิดเสร็จนะครับ ตัวเคสเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ไม่ได้ใหญ่เทอะทะมากมาย ในกล่องมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้เป็นตัวใบที่เอาไว้ลงทะเบียนนะครับ นี่มีใบเอาไว้ลงทะเบียนด้วย มีสายชาร์จ เฮ้ยเป็น Type C เลยเฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยเจ๋งว่ะ990 บาท ได้ใช้ C ในการชาร์จแบต อันนี้ผมถือว่าผ่านเลยนะ หลาย ๆ ตัวนะ ผมเคยรีวิวแบบอันละ 2,000 พันกว่าบาท แม่งยังกลายเป็นมินิ USB อยู่เลย อันนี้มาเป็น Type C แล้ว แล้วก็มีจุกเอามาให้เปลี่ยนด้วย ก็อารมณ์แบบเลือกขนาดหูเราได้นะครับ ว่าเราเป็นคนหูเล็ก เราเป็นคนหูใหญ่ เราสามารถเลือกสั่งได้นะ ผมขอลองดูตัวหูฟังก่อนชวบนี่เลย มันสามารถแกะออกมาได้ ลองแกะ ชวบแกะออก แล้วก็ลองใส่ขนาดหนึ่งนะลองเทียบดิ อ๋อ อันเล็กกว่า อันนึงมันจะอันใหญ่ อีกอันนึงมันจะอันเล็กนะครับเนี่ย เราจะเห็นว่าขนาดมันไซส์ต่างกัน อันนี้อันใหญ่ อันนี้อันเล็กก็แล้วแต่รูของหูคนของผมเป็นคนหูใหญ่ ผมขอใส่อันใหญ่ไว้แล้วกันนะครับ โอ้โห ดอกลำโพงข้างใน ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ อันนี้ผมว่ามิติเสียงน่าจะไม่ธรรมดา เดี๋ยวลองฟังแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับอุ้ยตรงนี้เหมือนมีรูไมโครโฟนอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวรับเสียงเพื่อเข้าระบบ ENC ที่ตัดเสียงรอบข้างได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มีตัวรูไมโครโฟนอีก 1 อันนะครับ วิธีการชาร์จ มันจะมีขั้วสีทองทองตรงนี้ 1 อันเนาะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ เอ้า กลายเป็นยี่ห้อ MSI อ๋อ iSmart Well เอ้ย มันอ่านได้ 2 ทางนะเนี่ย ISM ISW ISW แต่ถ้าสลับด้านมาเป็น MSI ผมก็ตกใจ อ้าว ยี่ห้ออะไรกันแน่ iSmart Well นะครับ เป็นตัว 2S โอเค ในกล่องประมาณนี้ อ่ะ เท่าที่ผมไปดูสเปคมา 1 อย่างเลย อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเชื่อมต่อตัวนี้เป็นบลูทูธแบบ 5.3 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูว่าเสียงเป็นยังไง ผมขอลอง connect กับตัวโทรศัพท์มือถือผมก่อน มาลองต่อกันดูครับ มันจะต่อติดไหมฟึบ นี่ 2S Pro เฮ้ย เชื่อมต่อติดแล้ว เชื่อมต่อง่ายใช้ง่ายนะครับ ถือว่าโอเคเลย ส่วนเรื่องเสียงเหรอ ผมถือว่ากลางๆ อาจจะไม่ได้ดีแบบโอ้โห เทียบเท่าพวกหูฟังราคา 3 4 5 พันบาทที่ผมเคยรีวิวนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มิติเสียงถือว่าโอเค พยายามใส่ให้แน่นนิดนึง มันจะได้เสียงแบบเวทีเสียงค่อนข้างดีนะครับ อุ้ยอุ้ยลองสัมผัสแล้วเมื่อกี้มีขึ้นด้วย อ๋อ แตะข้างขวา 1 ครั้งจะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ แตะข้างซ้าย 1 ครั้งจะเป็นการลดเสียงนี่ดูที่จอโทรศัพท์มือถือผมก็ได้ ผมกด 1 ครั้งปุ๊บมันจะมีระดับเสียงลดลงมานะครับ อ๋อ อันนี้คือมันมีฟังก์ชัน touch ด้วยนะครับ แต่ถ้าสมมุติผมลองกดด้านซ้าย 2 ครั้ง เป็นการ pause เพลงนะครับ สามารถกดหยุดเพลง pause เพลงได้ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกด 2 ครั้งให้มันเล่นเพลงปุ๊บ ลอง 3 ครั้งดู อ๋อ 3 ครั้งเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้า สามารถกดเลือกได้เล่นเพลงก่อนหน้าเล่นเพลงต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ มันสามารถเลือกได้ อ่ะเดี๋ยวผมลองฝั่งนี้ น่าจะเป็นเพลงถัดไปถ้ากด 3 ครั้ง เฮ้ยโอเค โอเค โอเค ไหนเรียก Siri ได้ไหมผมขอลองก่อน เรียก Siri ได้ด้วยครับ นี่ก็คือตัวสัญลักษณ์ Siri ขึ้นมานะครับ เราสามารถกดค้างเพื่อเรียก Siri ได้ เฮ้ย อันนี้ผมว่าไม่ธรรมดาและ 990 บาท เดี๋ยวลอง test ในส่วนของตัวไมโครโฟนกันดีกว่าว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับ
ลองทดสอบไมค์กันดูนะครับ อันนี้ผมลองบันทึกเสียงผ่านตัวหูฟังตัวนี้ อันนี้อยู่ในสตูแบบค่อนข้างเงียบเลย ไหนลองพูดหน่อยดิ สวัสดีกับพี่หน่อย
สวัสดีครับพี่นพ
สวัสดีครับ
ได้ยินเปล่า
อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆลองฟังเสียงแล้วก็ลองดูแล้วกันเมื่อกี้ผมลองคุยกับน้องที่อยู่ห่างกันไปประมาณสัก2 เมตรนะครับ ดูว่ามันสามารถแบบรับเสียงไมโครโฟนได้ไกลขนาดไหน อันนี้ก็เป็นเสียงที่ผมพูดผ่านตัวไมค์ตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องของระบบตัดเสียงถามว่าใส่แล้วรู้สึกมันตัดเสียงดีไหม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เสียงรอบนอกอะไรต่างๆเนี้ย ENC ทำได้ค่อนข้างดีประมาณ 60-70% อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบเงียบกริบแต่ถือว่าทำให้เราฟังเพลงได้แบบค่อนข้างดี อันนี้ถือว่า
เจ๋งเลยนะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมขอลองมา test เล่นเกมนิดนึงเลยกว่า เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกมแบบพวก PUBG อะไรพวกนี้ ลองเกมแนวยิงว่าเสียงเป็นยังไง ไปลองฟังกันครับ ก็หลังจากที่ผมได้ลองฟังลองเล่นลองอะไรต่างๆแล้วนะ ผมขอสรุปแบบง่ายๆเลยนะ มันถือว่าเป็นหูฟังราคาไม่แพง 990 บาท ผมว่าซื้อได้ใช้งานแก้ขัดทั่วๆไปนะครับ เสียงก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ในระดับหนึ่งเสียงโทนแบบเน้นเสียงกลางมากกว่าเบสจะไม่ได้หนักแล้วก็เสียงแหลมมันจะไม่ได้แบบแหลมปรี๊ดนะครับ จะเป็นแบบเสียงค่อนข้างใสๆนะครับ มีตัว High Res Audio ตัวนี้เขาบอกว่ามี High Res Audio ด้วยนะครับ มิติเสียงก็เรียกว่าแนวนุ่มๆ smooth smooth นะครับ เสียงกลางพอดีพอดีเสียงแหลมเนี่ยก็กลางๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรแบบโดดเด่นมาก แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของราคาแหละที่แบบ 990 บาทอันนี้ถือว่าผ่านดีกว่าไปซื้อพวกหูฟังจีนที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยนะครับ อันนี้ Made in Thailand ด้วย ใครอยากลอง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วกัน อันนี้ผมไปสั่งมา รอบหน้าอยากให้ผมหาอะไรจากพวกเซเว่น Shopee Lazada มารีวิวอีก ลองคอมเมนต์มา เดี๋ยวผมไปหาของแปลกๆมารีวิวให้ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ